แต่ไม่รักก็ไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจ มารู้รักเกือบตาย พอเห็นใจกันเลยคือไฟห้องกับหูเอาห้องกับหูห้องนั่นเองสนใจ มารู้ฮักเกือบตาย หมดปัญญา เพราะเราดี โง่แค่นี้ แสนจะอาย งี่เง่าหรือจะเอ่ยสมากมายจนเธอทิ้งชาติจากฉัน หมดปัญญา เพราะรอรี โง่ปานนี้แสนสิอาย งี่เง่าและสิเว้าสมากมายจนเจ้าทิ้งข้าจากฉัน โอป้าป้าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน ฉันจะรักฉันป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป โอ้อีพ่อโอ้อีแม่ช่วยบอกทางไว้แน่ มีทางไหนให้เราฮักกันก็สิฮักอีพ่อฮักอีแม่ทุกวัน ฮักทุกวันตลอดไป แต่ไม่รักก็ไม่รักเลยก็ทำเฉยเมยพอทำเฉยใจเหมือนไฟเพิ่งมารู้เพิ่งมารู้เราน่ะเองสนใจ มารู้รักเกือบตาย แต่ก็ฮักเขาบ่ฮักก็เลยเฮ็ดเสยเมยพอเฮ็ดเสยใจก็เลยคือไฟห้องกับหูเอาห้องกับหูห้องนั่นเองสนใจ มารู้ฮักเกือบตาย หมดปัญญา เพราะเราดี โง่แค่นี้แสนจะอายงี่เง่าหรือจะเอ่ยส มากมายจนเธอทิ้งชาจากฉัน เบิดปัญญา ก็รอรี โง่ปานนี้ แฟนที่อายมีเงาและที่เว้าจะมากมายจนเจ้าทิ้งซาจากฉัน โอป้าป้าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน ฉันจะรักฉันป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป โอ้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 อีพ่อโอ้อีแม่ช่วยบอกทางไว้แน่ มีทางไหนให้เรารักกันไว้สิฮักคืออีพ่อฮักอีแม่ทุกวัน ฮักทุกวันตลอดไป โอป้าป้าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน ฉันจะรักฉันป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป โอป้าป้าโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรารักกัน ฉันจะรักฉันป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป โอ้อีพ่อโอ้อีแม่ช่วยบอกทางไว้แน่ มีทางไหนให้เรารักกันไว้สิฮักคืออีพ่อฮักอีแม่ทุกวัน ฮักทุกวันตลอดไป โอ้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 ลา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  ลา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 โอ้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 ลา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  โอ้โอ้โอ้ลาลา
โอ้ เอาเสียงกรี๊ดมาเสียงกรี๊ดมาเสียงกรี๊ดมา โอ้ย อ้าวพนุ่มพนุ่มพนุ่มเดี๋ยวค่อยท่าเดี๋ยวค่อยท่ามาคุยกันก่อน เดี๋ยวค่อยท่าเดี๋ยวค่อยท่า เดี๋ยวค่อยท่าเดี๋ยวค่อยท่า เดี๋ยวค่อยท่าเดี๋ยวเจอกันไปแบบเดี๋ยวเอากลับบ้านไปเลย เดี๋ยวเอากลับบ้านไปเลยเดี๋ยวค่อยท่า มาอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะกับสามหนุ่มเพลงที่ผ่านกันไปก็คือป้าป้ามามะแล้วก็มีคำสร้อยด้วยในเวอร์ชันนี้ อีพออีแม่
เออเป็นเวอร์ชันอีสานนะ
อันนี้ คือเดี๋ยวต้องให้เอาคนอีสานเขาออกสำเนียง
ครับ
สำเนียงเพลงนี้จริงๆต้องอ่านว่าไงต้าวหยอง ป้าป้ามามาอีพออีแม่ใช่ไหม
อีพออีแม่ครับผม
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
แม่ครับ
อ๋อ นะฮะเป็นสามหนุ่มเลยนะฮะที่มาร้องกันแบบเมื่อกี้พี่ท็อปคุยกับทางเบสไปแล้วเขาบอกเป็นแก๊งตัวแสบของเรื่องต้องถามต้าวหยองแสบจริงป่ะ แสบไหมในเรื่องแสบไหมในบท
แสบครับเพราะว่าผมตีพี่เขามันไม่แสบ
อ๋อ คือแบบว่าเป็นแบบว่าไงคือไม่ถูกกันในเรื่องอะไรเงี้ยเหรอหรือว่าอยู่ในแก๊งเดียวไปมีวีรกรรมอะไร
พูดเล่นครับพูดหยอกพี่เขาไปงั้นแหละครับ
นะครับในเรื่องนี้สนิทกันมากต้องเข้าฉากกันแทบจะทุกซีนเลยป่ะฮะ
เอ่อ
เข้าฉากกันบ่อยครับแต่ว่าอาจจะ ในเวลาพักกองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาอยู่ด้วยกันเป็นใช่ครับ
อ๋อนะฮะแล้วมีแบบน้องไปแอบแกล้งพี่อะไรอย่างนี้ไหมฮะต้าวหยอง
ไม่ผมก็ไม่ได้ดื้อขนาดนั้นแล้ว
อันแน่ เขาได้ข่าวบอกต้าวหยองชอบแกล้งอ่ะเอามาหน้าไปทีหน่อยใช่แบบชอบหยอกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าสร้างความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถ่ายที่กกอกเป็นไงบ้างบรรยากาศนะครับต้องถามต้าวหยองก่อน เป็นไงบ้างที่กกอกเลยเนี่ย
ก็เป็น
สวยไหม
ก็สวยครับเป็นเหมือน ก็เรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปเลยแต่ว่าพี่ๆเขาก็คือน่ารักทุกคนครับผมอย่างไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยกินน้ำยังลูกกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยค้รับ
ครับ โอ เห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ยแทบจะทำกับข้าวไว้รอเลี้ยงทีมงานนักแสดงให้แบบว่าไปทานข้าวกันในบ้านเลยก็เรียกว่าเป็นแบบว่าบรรยากาศที่เข้าไปถึงคนกกอกจริงๆใช่ไหมครับน้องเบส
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนั้นที่เราไปมันเป็นช่วงเหมือนหน้าหนาวเนาะอากาศก็แบบค่อนข้างหนาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นติดธรรมชาติ
ครับ
บรรยากาศดีมากๆครับตรงนั้น
นะฮะ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะได้คุยกับทั้งคู่กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการ พูดคุยกันเพราะนี่เป็นช่วงของคอนเสิร์ตนะครับแล้วให้ต้าวหยองกับทางน้องเบสเนี่ยไปพักแป๊บนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโชว์ต่อไปของน้องอาตินนะครับนี่นะครับขอเสียงมือให้กับน้องเบสและก็ต้าวหยองด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครั บ
ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวจะขึ้นมานะครับคุยกันแล้วก็รวมทั้งในส่วนของ การสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวจะให้แฟนๆได้ถ่ายรูปกันแบบว่าชุ่มฉ่ำใจกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้ต้องบอกเลยนะว่า บรรยากาศของเพลงซึ่งประกอบอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็มีหลายอรรถรสจริงๆนะฮะมีทั้งเพลงซาบซึ้งที่เกี่ยวกับเรื่องราวของวัฒนธรรมเรื่องราวของ feeling อารมณ์ต่างๆที่จะสอดคล้องไปกับบรรยากาศของบ้านกกอกและก็แน่นอนที่สุดความน่ารักของทั้งสามหนุ่มนะครับก็คือทั้งต้าวหยองทั้งน้องเบสแล้วก็น้องอาตินเนี่ยนะครับอยู่ในบทเพลงป้าป้ามาม่าอีพออีแดไปแล้วด้วยนะครับ